She go, "What do you mean?" I was like, "Well, you know, I
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากอเมริกานะคะ Hello welcome ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ann Life in America นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ เก้า เมษายนค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมดอกไม้กันนะคะ ช่วงนี้ดอกทิวลิปกำลังออกค่ะ เขาจะเปิดให้ชมได้ในหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ เฉพาะเดือนเมษายนนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปชมว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ทุ่งดอกไม้ดอกทิวลิปนี่อยู่เมือง Mount Vernon นะคะ ในรัฐวอชิงตันค่ะ แต่ที่เราพักอาศัยอยู่นี่คือเอเวอเรสต์ค่ะ ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยนะคะ กว่าจะถึง แต่ก็คุ้มค่าค่ะ เราได้ทำการจองออนไลน์ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เพราะว่ามาถึงเราก็จะได้เข้าประตูเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปต่อคิวกันนะคะ เรามาถึงแล้วจ้า เราจะต้องเดินมาชมดอกไม้ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ เราโชคดีได้จอดใกล้ทางออกค่ะ แล้วเราจะเดินเข้าไปนะคะ เราจะโชว์บัตรที่เราจองออนไลน์มาด้วยค่ะ
นี่บอกคนไทยนะ อยู่ฮอลแลนด์
อยู่ฮอลแลนด์ใช่ไหมเหมือนเลยอ่ะ Oh my god.
เราเข้ามาข้างในกันแล้วค่ะ ตรงนี้เรามายืนรอเพื่อถ่ายรูปกับกังหันก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คสัญลักษณ์ของที่นี่ค่ะ ทุกคนส่วนมากจะมาเก็บภาพกันก่อนที่จะเข้าไปชมดอกไม้นะคะ
สิบเก้า
เราถ่ายรูปเสร็จแล้วแล้วเราก็จะไปเดินชมความสวยงามของดอกไม้ค่ะ ที่นี่ไม่ได้มีแต่ดอกทิวลิปอย่างเดียวนะคะ มีดอกไม้
Fifteen.
หลากหลายชนิดเลยค่ะ ความสวยงามแตกต่างกันทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ เราไม่สามารถบรรยายในขณะที่เราเดินดูได้นะคะ
Nine.
อากาศหนาวค่ะ ลมแรง
Okay.
แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รับชมความสวยงามไปพร้อมๆกับเรา
Three.
เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ไปกันเลยนะคะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Twelve.
I strive just to say I'm alright.
And you can move within, you don't have to stay like, yeah, you can.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Yeah. It takes. There you go.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
ห้า fourteen สิบห้า สิบสาม สิบสอง ten nine
I ain't going back, I'm not falling.
eight
I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
เก้า แปด หก สาม สอง โอ้นี่ดี ดี Good, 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 good.
The outside look purple, man, and you come red.
Good idea. Nice, huh?
At Caribbean? Wow. Hi, how are you? Okay. fifteen, fourteen, twelve, eleven, eight, <laughs> two. You ready? Oh, pretty, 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 pretty. Ooh. Ah.
Go with their yellow red. Yellow and red.
Yeah. Okay. Nice, nice video. Yeah, and พี่เต็มเอ้ยดื่มกาแฟมากไหม Okay. Eight, seven, six, five, four, three.
เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน วันนี้เราพามาดูความสวยงามของดอกไม้ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็เพลิดเพลินกับการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ
อ้าวนาฬิกาอยู่ที่ไหนใช่เหรอ You know like my watch?
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปที่เราจะถ่ายทอดชีวิตของเราในอเมริกาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ว่าเราอยู่อย่างไรกินอย่างไร วันนี้เป็นวันที่ครบหกเดือนเต็มแล้วนะคะ เรามีอะไรมากมายที่จะมาเล่าเรื่องให้ทุกคนได้รับชมนะคะ มีอะไรที่มากมายเราจะต้องได้ทำนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาไปทำอะไรที่ไหนอย่าลืมติดตาม และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีเงินมีทองเหลือใช้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้เยอะแยะเลย โอเค